จากคนที่เคยเป็นดาวรุ่งแถวหน้าของวงการ ค่าตัวตอนย้ายมาบาร์ซ่าสูงกว่า 100 ล้านยูโร แต่แปรสภาพตัวเองเป็นผอ.โรงพยาบาล จนคนคิดว่าคงจะหมดอนาคตไปแล้ว แต่สุดท้ายก็ย้ายมาอยู่กับเปแอสเชบอกลาอาการบาดเจ็บแล้วกลายเป็นนักเตะคนสำคัญของทีม ตัวเทพฟุตบอลวันนี้ขอเสนอเดอะแบกคนล่าสุดของเปแอสเช อุสมาน เดมเบเล่ ชีวิตคนเรามันไม่มีอะไรแน่นอนครับ ยิ่งกับเรื่องฟุตบอลแล้ว มันยิ่งไม่แน่นอนเข้าไปใหญ่ นักเตะหลายๆ คนที่บาดเจ็บ แล้วก็เจ็บแบบซ้ำซาก ซ้ำแล้วซ้ำเล่า มักจะไม่เหมือนเดิมอีก อุสมาน เดมเบเล่คือหนึ่งในนักเตะเหล่านั้นครับ ช่วงที่เขาอยู่กับบาร์เซโลนาแทบจะอยู่กับหมอยาวๆ มากกว่าร่วมซ้อมกับเพื่อนๆในทีม ตลอดเวลา 6 ปีที่เล่นในสเปน เขาเจอแต่อาการบาดเจ็บ แต่ละซีซั่นเป็นตัวจริงในลีกได้ไม่ถึง 20 นัด จนคนเชื่อว่าแม้เขาจะเคยเป็นดาวรุ่งฝีเท้าดี แต่เจ็บบ่อยขนาดนี้น่าจะกลับมาคืนฟอร์มไม่ได้แล้ว แต่ในฤดูกาลนี้เป็นฤดูกาลที่ 2 ที่เขาย้ายมาเปแอสเชเป็นฤดูกาลที่ 2 ที่ได้ร่วมงานกับหลุยส์เอริเก้เขากลายเป็นตัวอันตรายอย่างที่สุดสำหรับฝ่ายตรงข้าม กลายเป็นนักเตะตัวสำคัญของทีม ยิงไปแล้ว 29 ประตูในทุกถ้วย นัดที่บุกไปเยือนลิเวอร์พูลในแชมเปี้ยนลีกก็สร้างความปั่นป่วนไม่น้อย จนเขาถูกขนานนามว่าเป็นเดอะแบกคนใหม่ของเปแอสเชในยุคที่ไม่ต้องมีใครได้สิทธิพิเศษเป็นเทวดาในทีม เดมเบเล่เป็นเด็กที่เกิดจากพ่อแม่ที่อพยพมาจากแอฟริกาครับ เขาเกิดที่แวนองในแคว้นนอร์มังดีที่ฝรั่งเศส เริ่มเล่นฟุตบอลกับเอฟโลทีมในท้องถิ่นจนอายุ 13 ปี เขาก็ได้เข้าไปเป็นเด็กฝึกของแรนและเติบโตขึ้นมาจากที่นั่น มิเกลซินแวตที่เป็นผู้อำนวยการของทีม เปรียบเทียบว่าเขามีความคล้ายกับอดีตเพื่อนร่วมทีม อย่างคริสเตียโนโรนัลโดตอนที่ย้ายมาแมนยูไนเต็ดใหม่ๆ จากที่แรนก็ถูกดอร์ทมุนด์ดึงตัวไปปั้น เขาเป็นดาวรุ่งที่โดดเด่นมากๆในบุนเดสลีกาครับ มีความเร็ว ความคล่องตัวสูง เลี้ยงบอลดี เล่นตำแหน่งกองหน้ากึ่งปีกฝั่งขวาเป็นส่วนใหญ่ สไตล์ยอดนิยม ลากตัดเข้าในแล้วใส่สกอร์ เจอตัวตัวเอาแทบไม่อยู่ แถมเท้าหนักซัดไกลก็ได้ จบฤดูกาลเขาติดทีมยอดเยี่ยมของบุนเดสลีกาพร้อมคว้ารางวัลดาวรุ่งยอดเยี่ยมประจำฤดูกาลและเพียงแค่ซีซั่นเดียว เขาก็ถูกบาร์เซโลนาจับจอง บาร์ซ่ายุคนั้นบริหารงานโดยโจเซฟมาเรียบาโตเมล ทุ่มไม่ยั้งคว้าตัวเดมเบเล่มาด้วยค่าตัว 105 ล้านยูโร พร้อมกับโบนัสในอนาคตอีก 40 ล้านยูโร เป็นราคาที่สูงจนดูโอเวอร์สำหรับดาวรุ่งที่ยังไม่ได้พิสูจน์อะไรเลย แต่ส่วนหนึ่งก็เพราะพวกเขาได้เงินจากค่าตัวเนย์มาร์ที่เปแอสเชไม่ฉีกสัญญาไปที่ 222 ล้านยูโร อย่างไรก็ตามครับ มันกลับไม่ใช่เรื่องง่ายของเดมเบเล่เลย ดาวรุ่งที่ต้องแบกค่าตัวมหาศาล มาพร้อมกับความกดดันเสมอ และแค่ซีซั่นแรกก็เจ็บหนักแล้ว เขาได้รับบาดเจ็บที่แฮมสตริง พักตั้งแต่กันยายนยาวไปอีก 4 เดือน สรุปซีซั่นแรกได้ดับเบิลแชมป์ทั้งลีกทั้งบอลถ้วย แต่ทุกรายการเขาได้ลงสนามไปแค่ 23 นัด ยิงได้แค่ 4 ประตูถ้าไม่เจ็บเขาเป็นตัวหลักของทีมก็จริง เคยได้รับคำชมจากอันเดรสอิเนสตาว่ามีความสามารถระดับที่เปลี่ยนเกมได้ แต่สุดท้ายเขาก็เจ็บซะเป็นส่วนใหญ่ ฤดูกาลที่ 2 เจ็บ 3 ครั้งเวลารวมกัน 3 เดือน ฤดูกาลที่ 3 นี่หนักเลยครับ เจ็บ hamstring เหมือนเดิม มีเวลาลงสนามเพียงแค่ 9 นัดในทุกรายการ เขาเจ็บ hamstring หลายครั้งมากๆ จนคนคิดว่าคงกลายเป็นอาการติดตัว และคงกลับมายากแล้ว 6 ฤดูกาลมีเวลาลงสนามไม่มาก แถมยิงได้แค่ 40 ลูก และด้วยปัญหาหลายอย่างครับทำให้เขาอยากย้ายทีม บาร์เซโลนาในยุคใหม่ที่โดนเพดานการเงินของลาลีกาพวกเขาถูกจำกัดการใช้เงิน ไม่สามารถทุ่มเงินเยอะๆได้อีก ค่าเหนื่อยของเดมเบเล่ที่ผูกมัดทีมก็ทำให้ขยับตัวลำบาก เขาถูกกดดันให้ต้องยอมลดค่าเหนื่อย ให้ทำเพื่อทีม แต่เจ้าตัวกลับไม่เต็มใจนัก แล้วเปแอสเชก็เข้ามาดึงเขาไปด้วยราคาค่าตัว 50 ล้านยูโร เพื่อเป็นหนึ่งในขุมกำลังยุคใหม่ของทีม ยุคที่จะไม่มีเนย์มาร์และเมสซี่พร้อมกับเอ็มบัปเป้ที่อยู่ในสัญญาปีสุดท้าย การเล่นในลีกเอิงครับที่มีความเข้มข้นน้อยกว่าลาลีกาทำให้เขาไม่ต้องใช้ร่างกายหนักเหมือนเดิม เขาเจ็บน้อยลงเยอะมาก ซึ่งถือเป็นเรื่องดีลุยเอลิเก้ใช้งานเขาในตำแหน่งกองหน้าฝั่งขวาตามถนัดเพื่อให้ support เอ็มบัปเป้ที่มาเล่นกองหน้าตัวกลาง แม้เขาจะได้ลงสนามเยอะขึ้น 42 นัดในทุกรายการ แต่จำนวนประตูมันก็น้อยนิดเพียงแค่ 6 ลูกเท่านั้น พอเข้าฤดูกาลนี้เนี่ยที่เอ็มบัปเป้ย้ายออกไปแล้ว ทุกอย่างก็เปลี่ยนไปอย่างชัดเจน เอลิเก้เปลี่ยนวิธีการเล่นของเดมเบเล่จนเขากลายเป็นคนละคน หลักๆก็คือเอลิเก้เอาเดมเบเล่มายืนเป็นกองหน้าตัวกลาง แต่ไม่ใช่ตำแหน่งหน้าเป้านะครับเพราะมันคือ false nine มันมีความคล้ายกับที่เอ็มบัปเป้เล่นในฤดูกาลที่แล้ว และแม้ว่าความสามารถจะไม่เท่า แต่ก็มีหลายอย่างที่เดมเบเล่ให้ได้มากกว่า ว่ากันแบบตรงๆครับ จะด้วยอีโก้หรือเพราะว่าเป็นปีสุดท้ายก็ตาม เอ็มบัปเป้ไม่ได้ทำในสิ่งที่เอลิเก้ต้องการทั้งหมด ซึ่งมันผิดกับเดมเบเล่ในตอนนี้ เขาทำตามคำสั่ง ยิงได้ทั้งสองเท้า จะซ้ายจะขวาก็ลั่นได้หมดทำให้เขามีความหลากหลายในการจบสกอร์ แต่สิ่งสำคัญที่สุดคือการตอบโจทย์ key สำคัญในระบบลุยเอลิเก้เน้นย้ำเสมอเรื่องทีมเวิร์กการทำงานในฐานะทีมของเดมเบเล่ก็ทำได้ยอดเยี่ยม เขา pressing หนักให้ทีม ออกบอลง่ายทำงานเป็นระบบ การเป็น false nine ไม่ได้เป็นได้ด้วยตัวเอง มันต้องอาศัยเพื่อนร่วมทีมอย่างมาก ระบบ false nine ถึงจะแสดงศักยภาพออกมา การเคลื่อนที่ของทีมต้องเป็นไปอย่างสอดคล้อง ปีกทั้งสองฝั่งกองกลางที่ดันขึ้นมา รวมถึงแบ็กที่ invert เข้ามาเล่นกับกองหน้า ระบบมันถึงจะออกมาอย่างเป็นธรรมชาติ แต่จะไม่ให้เครดิตเดมเบเล่ก็ไม่ได้ครับ เพราะความสามารถเฉพาะตัวของเขานั่นแหละที่เล่นในมิติที่ลึกขึ้นได้ รวมถึงความขยัน และความสามารถในการจบสกอร์ที่เฉียบขาดทำให้เขาทำประตูให้ทีมได้เป็นกอบเป็นกำวิธีการของเดมเบเล่ครับคือเป็นตัวที่อิสระสูง เขาทำการ drop ลงมาต่ำเพื่อ overload พื้นที่ในช่วงการ build up play บางครั้งเขาจะลงมาต่ำมาก ต่ำกว่าแนวกองกลางของตัวเองซะอีก เพื่อยืนในพื้นที่ว่างของกองกลางคู่แข่ง มันจะเป็นการเพิ่มจำนวนคนในการขึ้นเกม ยกตัวอย่างในเกมกับลิเวอร์พูลครับเขาลงมาช่วยเพิ่มคนในแดนกลางเพราะบรรดาตัวขึ้นเกมเป็นกองกลาง โดยผู้เล่นลิเวอร์พูล mark ตัวไว้หมด เขาลงมาช่วยต่อบอลกับวิตินยาที่เป็นกลางตัวต่ำซึ่งมันก็ถือเป็นการยากครับหากกองหลังลิเวอร์พูลจะรับมือเพราะจะต้องตามมาไกลจากพื้นที่ที่รับผิดชอบ การที่ลงมาช่วยต่อบอลทำให้กองกลางลิเวอร์พูลต้องคอยระวัง และการที่เขามีอิสระมากวิ่งไปทั่วก็ยิ่งทำให้คู่แข่งเนี่ยตามลำบากขณะเดียวกันแนวรุกของลิเวอร์พูลก็ press บอลสูงทำให้เมื่อมีตัวต่อบอลหรือดึงตัวประกบเพิ่มเปแอสเชก็แกะ press ได้ไม่ลำบากมากนัก ต่อให้ลิเวอร์พูลจะเล่นแบบไม่บังลายตัวรับบอลแต่ผู้เล่นเปแอสเชก็มีพื้นที่มากพอที่จะแก้ไข เมื่อเป็นแบบนี้กองกลางของลิเวอร์พูลจะต้องคอยระวัง ซึ่งมันอาจจะโดนแบ็คที่เปิดบอลดีอย่างนูโน่เมนเดสเปิดบอลข้ามลายให้ปีกที่มีความเร็วเข้าโจมตีได้เลย นอกจากนี้เมื่อขึ้นมาโจมตีเดมเบเล่จะเล่นกับฮาคิมี่ได้เข้าขา จังหวะที่ฮาคิมี่ที่เป็นแบ็คหุบเข้ามาเล่นในพื้นที่ half space จุดนี้เลยครับเปแอสเชจะเพิ่มผู้เล่นขึ้นมาที่แดนบน ยืนเป็นระบบ 3-2-5 การโจมตีของพวกเขาก็หลากหลาย ซึ่งเดมเบเล่ต้องทำงานหนักมาก แต่นั่นก็เพราะว่าเจอกับลิเวอร์พูลถ้าเป็นการเล่นในลีกที่คู่แข่งไม่แข็งมาก เขาจะเจองานเบากว่านี้ มีโอกาสไปค้ำข้างหน้ามากขึ้น การถอยลงมาต่ำตามบทบาทของ false nine ทำให้เดมเบเล่มีพื้นที่เล่น แม้เขาจะเป็นคนเลี้ยงกินตัวเก่ง แต่การมาอยู่ตรงกลางเนี่ยทำให้เขาไม่ต้องเลี้ยงบอลเยอะ ซึ่งมันก็ทำให้มุมมองการอ่านเกมและการจ่ายบอลที่เป็นคุณสมบัติอีกด้านของเขาได้แสดงออกมา ประสานงานกับปีกสองข้างอย่างควิชาควารัสเคเลีย และแบดลี่บาโกล่าทำเกมรุกได้ดุดัน โบนัสสำคัญอีกหนึ่งประการของตำแหน่งนี้ครับ เดมเบเล่ไม่ต้องปะทะเท่ากับตอนเผชิญหน้าคู่แข่ง เหมือนกับตอนที่เขาเล่นเป็นตัวริมเส้นถอยหนีตัวประกบ ก็ไม่ทำให้โดนปะทะอีก ซึ่งเลี่ยงได้เยอะ และมันก็อาจจะทำให้เขานั้นบาดเจ็บน้อยลงไปด้วย พอไม่เจ็บและเจอวิธีการเล่นที่เหมาะกับตัวเอง เล่นเป็นทีมมากขึ้น มีกุนซือที่ผลักดัน มันทำให้เขากลายเป็นนักเตะสำคัญต่อทีมขึ้นเรื่อยๆ ตำแหน่ง false nine ที่ดูไม่น่าจะเหมาะกับนักเตะสาย speed แต่มันกลับทำให้เซนส์บอลของเดมเบเล่เปล่งประกายขึ้น มันคือบทบาทใหม่ที่ส่งให้ฟอร์มของเขาโดดเด่นในตอนนี้ครับ ขอขอบคุณที่รับชมคลิปของเราจนจบ เพราะฟุตบอลมันเป็นมากกว่าฟุตบอล วันนี้ตัวเทพฟุตบอลต้องขอลาไปก่อน ไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ